อย่าเพิ่งขายงานจิวเวลรี่หากคุณไม่มีสามสิ่งนี้นะครับ มีอะไรบ้างครับ สิ่งที่หนึ่ง ถ้าคุณไม่มีใจรักนะฮะ คุณคิดว่าถ้าขายจิวเวลรี่ ขายเพชร ขายพลอย คือต้องรวย ต้องรวยอย่างเดียว อย่าทำนะครับ อย่าทำเด็ดขาด อันดับที่สองนะครับ หากคุณไม่มีความรู้นะครับ คุณไม่มีความรู้ในเรื่องของจิวเวลรี่เลยเนี่ยนะ ไม่มี ไม่มีฐาน ไม่มีแหล่งข้อมูล คิดว่าหยิบมาซื้อมาแล้วขายไป อย่าทำนะครับ อันตรายนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะซื้อของที่ไม่ตรงปก ไม่ตรงสเปคนั่นเองนะ ไปขายแล้วคือคุณจะขาดทุนยับนะ อันดับที่สามนะครับ ถ้าไม่มีความรู้ ไม่มีแหล่งต้นทุนนะ ก็คือคุณไม่มี อ่า เรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าแหล่งต้นทุนที่สามารถควบคุมได้นะ ของที่คุณขายนะ อาจจะแข่งขันกับตลาดไม่ได้ สุดท้ายสิ่งที่คุณมีนะครับ ต่อให้ใจรักแค่ไหนก็ไม่ ก็ทำอะไรไม่ได้ ต่อให้มี ต่อให้มีความรู้นะ กว่าคุณจะไปถึงเส้นชัย สุดท้ายต้นทุนที่คุณแบกรับ จบหมดเลยครับ อย่าลืมสามสิ่งนี้นะครับ